นี่คุณ หยุดร้องไห้เถอะครับเช็ดน้ำตาก่อน
พี่คะ ให้หนูเข้าไปข้างในเถอะนะคะ
ไม่ได้จริงๆครับ สวัสดีครับท่านประธาน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอรปภ
คือว่าผู้หญิงคนนี้เขามาหาผู้จัดการคาร่าครับ
มาหาผู้จัดการคาร่าก็เข้าไปหาข้างในสิ ทำไมมานั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ที่หน้าบริษัทแบบนี้
แต่ว่า ผู้จัดการคาร่าสั่งผมไว้ว่าห้ามให้ผู้หญิงคนนี้เข้าไปในบริษัทครับ
คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือว่าเมื่อสองปีก่อนคาร่ามาขอยืมเงินกับฉันไปห้าหมื่นบาท จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้คืนเงินฉันเลย ฉันมีเรื่องด่วนที่ต้องรีบใช้เงินจริงๆ แต่ว่าฉันติดต่อเขาไม่ได้ เขาบล็อกฉันทุกช่องทางการติดต่อเลย รบกวนคุณช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ
งั้นเข้าไปคุยกันที่ห้องทำงานฉันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ไหนคุณลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือว่าฉันกับคาร่าเราเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน เรารู้จักกันตั้งแต่เด็ก สองปีที่แล้วเขากลับมาที่บ้าน เขาบอกว่าเขาต้องรีบใช้เงิน ฉันก็เลยให้เขายืมเงินไปห้าหมื่นบาท เขาบอกว่าจะคืนให้ฉันปีนี้ แต่นี่จะสิ้นปีแล้ว เขายังไม่คืนให้ฉันสักที ตอนนี้แม่ของฉันป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ แต่ว่าฉันติดต่อเขาไม่ได้ ฉันไปไล่ขอยืมเงิน แต่ก็ไม่มีใครให้ฉันยืม ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆ ก็เลยจำเป็นต้องมาหาคาร่า แต่รปภไม่ยอมให้ฉันเข้ามา ฉันนั่งรออยู่หน้าบริษัทไปสองชั่วโมงกว่า ตอนนี้แม่ของฉันเขา
คุณใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันโทรหาเขาเอง
เจ๊คาร่าครับ รถที่ผมเล็งไว้ เมื่อไหร่ผมจะได้สักทีล่ะครับ
ใจเย็นๆสิ จะรีบร้อนทำไมล่ะ เจก็ได้จองมาให้แล้วนี่
ขอบคุณมากนะครับ ผมเนี่ย รักเจ๊ที่สุดในโลกเลย
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ผู้จัดการคาร่า คุณมาพบฉันที่ห้องทำงานด่วน
ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่บริษัทนะคะ ฉันออกมาตรวจงานข้างนอก คงกลับเข้าไปไม่ทัน
ฉันไม่สน คุณต้องกลับมาภายในสิบนาทีนี้ ถ้าคุณยังกลับมาไม่ถึง ต่อไปคุณก็ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้อีก
เออได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบเข้าไปนะคะ ที่รัก ฉันมีธุระด่วนน่ะ ฉันต้องรีบไปทำ ไว้เราเจอกันใหม่นะ
ครับ
ท่านประธานเรียกฉันมาด่วนขนาดนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ผู้จัดการคาร่า คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
นี่แกตามฉันมาที่บริษัทได้ยังไงเนี่ย อ๋อ หรือว่าเงินแค่ห้าหมื่นแกถึงต้องตามฉันมาถึงที่บริษัทเลยงั้นเหรอ แกไม่อาย แต่ฉันอาย เงินแค่นี้แกยังกล้ามาทวงฉันถึงที่ทำงาน หน้าด้านจริงๆ
คาร่า ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ฉันโทรไปหาเธอ เธอก็ไม่รับสายฉัน แล้วยังมาบล็อกฉันอีก ตอนนี้แม่ของฉันป่วยหนัก รอการผ่าตัดอยู่ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นจริงๆ คืนเงินให้ฉันเถอะนะคาร่า ถือว่าฉันขอร้อง
แม่แกจะเป็นจะตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
แต่ตอนที่เธอขอยืมเงินกับฉัน เธอไม่ได้พูดแบบนี้นี่ คืนเงินฉันเถอะนะคาร่า ฉันขอร้อง
ตอนขอยืมเงินกับเขาก็พูดสดิบดีเลยนะ พอถึงเวลาที่จะคืนเงินก็เปลี่ยนเป็นอีกคนเลย แม่เขาต้องรีบใช้เงิน คุณก็ยังไม่คืนเงินให้เขาอีก ถ้าคุณยังพอที่จะมียางอายอยู่บ้าง คุณก็คืนเงินให้เขาซะ
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆนะคะ ต่อให้จะบังคับยังไงฉันก็ไม่มีคืนจริงๆ หรือว่า ท่านประธานมีคะ ถ้าท่านประธานมีท่านประธานคืนแทนฉันก่อนได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะคืนให้เอง เลขาบี คุณมาหาฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเงินสดห้าหมื่นบาทมาด้วย พร้อมกับเขียนสัญญากู้ยืมเงินให้ฉันด้วยนะคะ
นี่ค่ะท่านประธานสัญญากู้ยืมเงินพร้อมกับเงินสดห้าหมื่นบาทค่ะ
เงินก้อนนี้คุณเอาไปใช้ก่อนนะคะ แม่ของคุณรออยู่ คุณรีบไปเถอะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะท่านประธาน ถ้าฉันมีเมื่อไหร่ฉันจะรีบมาคืนทันทีเลยค่ะ
ได้ แต่ฉันให้เวลาคุณแค่สามวัน
อะไรนะคะ เวลาแค่สามวัน ฉันจะหาเงินที่ไหนมาให้คุณทันล่ะคะ
นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของฉัน ฉันให้เวลาคุณแค่สามวัน ถ้าคุณไม่สามารถหาเงินมาคืนฉันได้ คุณก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทนี้ซะ ส่วนเงินก้อนนั้น ฉันจะหักจากเงินประกันของคุณ
เอ่อท่านประธานคะแต่ว่า
แต่อะไรอีก
เวลาแค่สามวันฉันหาเงินไม่ทันหรอกค่ะ
คุณรู้ตัวก็ดีแล้วนี่ งั้นคุณก็ไปฝ่ายบุคคลแล้วเซ็นใบลาออกซะ เพราะบริษัทของฉันไม่ต้องการคนที่ทรยศความเชื่อใจของเพื่อนแบบคุณ
ท่านประธานคะ คือ
ไม่ต้องพูดแล้ว อย่าให้ฉันต้องเรียกรปภมันลากคุณออกไป
ค่ะค่ะค่ะ